ขันดูลูกหล่า มา เป็นไก่ที่ฮู้ที่สุดครับผม บอกให้ขันก็ขัน ขันอีกแน่ลูกหล่า ขันให้พ่อฟังจักบาทดูเฒ่า ขันดูเฒ่า ขันลูกหล่าลูก ขัน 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 ขันอีก ขันให้ฟังจักเทื่อนะเฒ่า โอ้ ก็ขันได้ไหมล่ะ เออ ก็บอกง่ายจังซั่นได้แม่คำ ณเดชน์ ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย <laughs> แต่ได้มาเพราะว่าต้องหล่อ แล้วก็สายเลือดญี่ปุ่นขอนแก่นครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณเอื้อยนักข่าวครับ เอื้อยนักข่าวช่องไทยรัฐ ลาวถ่ายเสื้อให้ณเดชน์ด้วยกันนะ เอื้อยนักข่าวช่องไทยรัฐ ลาวถ่ายเสื้อให้ ชื่อว่าณเดชน์ เพราะว่าสายเลือดญี่ปุ่นขอนแก่นคือกันพี่น้อง